เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนี้เอ็นดิจิทัล เรามาเล่นกับ มาเล่น นะครับเอาชีวิตรอดของผมกันครับ ผมสร้างฟาร์มเนื้อซอมบี้อัตโนมัตินะจะตัดคลิปตอนเข้า ครับกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ตอนนี้เรา ได้ขึ้นไป ก่อนนะครับผมเราต้องขึ้นไปก่อน ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้ามีเสียงมารบกวนนิดหน่อย เลเวลผมก็ไปหมดอ่ะ แล้วพี่แก๊กซูทัศก็ได้มาแล้ว นะครับผม ไอ้เล็กๆขอ ให้ได้กลับบ้านเถิดเนาะ ต้องนอนก่อน ขอตัดคลิปตอนที่รอดเลยไว้อีกแล้วนะครับเช้าแล้วตื่นเพิ่งตื่นเมื่อกี้ไม่ใช่เพิ่งตื่นในชีวิตจริงเพิ่งตื่นในไหมครับ คลิปนี้เราจะมา รีวิวบ้าน เดี๋ยวเจ็บเยี่ยวเดี๋ยวกลับมาเจอกันไหมครับแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะ จอมืดไปเมื่อกี้เอง ขอตัดคลิปตอนที่จอหายนี่ครับจอหายมืดแล้วนะครับผม อุ้ยอะไรกันเลยแล้วข้างเจ้าหมู ตัดไม้ก่อน ผมครับพวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไข่มังกรมันไม่รู้เก็บยังไง สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ วันนี้ ถ้าผมของพร้อม ได้วิเทอร์เจอแน่ นั้น part หน้า จะสู้กับวิเทอร์เลย นะครับผม ไฟจู ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปของผมมาตั้งแต่ EP 1นะครับผม ลืมบอกอะไรไป ครับว่า ถ้าผมสามารถฆ่าวิเทอร์ได้ ผมจะจบการเอาชีวิตรอดและไปเล่นมินิเกมอะไรต่อ นะครับผม พอจบมินิเกมแล้วผมจะเลิก cast เกมไปเลย หรือถ้ามีเกมอื่นสนุกๆก็จะเล่นเองนะครับ แต่ผมไม่รู้จะมีไหมนะครับ รู้แล้วครับผมจะเล่นเกม Survival Craft 2 นะครับผม เล่นแต่ Minecraft มานาน แต่ผมไม่ได้ลบ Minecraft ผมก็เล่นอยู่นั่นแหละ เอ้ยผมว่า ผมจะบอกครับว่าผมจะทำ Minecraft ให้ถึง EP 100สร้างเป็นเมืองเลยดีกว่าเราจะอย่าไปจบง่ายๆพอถึง EP 100ผมจะจบการแคสเกมไปเลย นะครับผม ต้องขอโทษจริงๆด้วยครับ เพราะ นิ่งไม่ถึงกี่ part ผมก็มีของขนาดเยอะไปแล้ว จะให้ทำยังไงต่อ ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วนะครับ แต่ Wither Boss เละเป็นโจ๊กแน่ครับ <laughs> ครับผม งั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสำหรับ ใครที่รอการ สู้ Wither ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ลาก่อนครับ เดี๋ยว แล้วก็ปิดคลิป